สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ReGame Studio นะครับ แล้วก็ผมก็ต้องขอโทษคุณผู้ชมจริงๆนะครับ ที่ช่วงนี้เนี่ย <laughs> มันหายไปนานจัดเลยครับ เดี๋ยวกันนะ ผมก็อาจจะมึนๆหน่อยนะครับ เล่นเกมนี้ โอเคมึนเรียบร้อยครับ มันต้องสร้างต่อแถวมาตรงนี้นะ ผมดันอยู่แมปล่างขวาไปซะได้ แต่ดันต่อผิดด้านนะครับเนี่ย ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้เสียหายเยอะมาก
Waiting orders. Moving out.
โอเค เราเจอกับฝรั่งเศสนะครับ ซึ่ง unit พิเศษเขาก็ ไม่ได้เท่าไหร่อ่ะ
Comrade, moving out.
<laughs> ไม่เท่าไหร่ครับ แต่เจอ unit ธรรมดากระทืบหน้าเอาครับตอนเนี้ย โอเค ด่านนี้จำเป็นต้องยึดตรงสะพานนี้นะ ทำให้เราแบบค่อนข้างได้เปรียบในการบวกตรงทางแยกนี่ครับ โอ้โห เขาสร้างแบบคนมาคุมเลยนะเนี่ย โอ้ย ผมสร้างแมงมุมหนึ่งตัวครับเนี่ย ตรงนี้คือข้ามไม่ได้แล้วนะครับเนี่ย ผมว่าผมจะจบด้วยเรือนะเกมนี้ คิดว่านะ ถ้าเป็นไปได้จะจบด้วยเรือครับ คือเรือของฝั่งเราอ่ะค่อนข้างแบบแข็งแกร่งใช้ได้เลย โห เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าอย่างข้าจะขึ้นเรือนี่ผมต้องรีบขึ้น Battle Lab ให้เร็วเนี่ย เพราะผมต้องใช้เจ้าตัว เขาเรียกว่าไงอ่ะ เจ้าตัว Dreadnought แพ้หมดเลย ถ้าผมโดนบุกด้วยชุดนี้นี่คือผมแพ้เลยนะเนี่ย แพ้ได้เลย
War miner here, serving the cause. Equal share for everyone. Ready, comrade.
เอาอันนี้มาด้วย เขาจะบุกผมด้านบนเหรอเนี่ย
Vehicle reporting. Let's clear the air. Waiting order. Ready, comrade. Do you have a plan? Maneuvering.
ตอนนี้คือแบบผมพลาดตรงที่ฐานผมมันมองไม่เห็นบ้านเขาอะหมาไม่ใช่หมาไม่ใช่ฐานหมา ตอนนี้คือเขามีแบบทางเลือกเล่นกับเราเยอะมากเพราะว่าเขาวิ่งมาเจอบ้านเราแบบแทบจะหมดบ้านนะครับ เขาเปิดแมปเราหมดแล้วอะแต่เราคือไม่เห็นแมปบ้านเขาเลย เสียเปรียบมาก มีความเป็นไปได้นะที่เขาจะเล่นแบบฟาร์มก่อน โอเค spy plane ผมมาละ
Do you have a plan? Making tracks.
เรือผมมาละ โอ้โห เล่นอย่างนี้ได้นะ ได้ชอบเล่นอย่างนี้ป่ะ ชอบเล่นอย่างนี้ใช่ป่ะ
Soviet construction vehicle. Yes, comrade.
เล่นมั่งเล่นมั่ง เขาเรียกว่าพฤติกรรมเลียนแบบ อุ้ย เดี๋ยวเขาจะเอา engineer มาซ่อมตรงนี้แน่เลย ให้ผมเดานะ เขาเอา engineer มาซ่อมตรงนี้แน่ๆเลย
Ready, comrade. Changing position. Ready for transport. Reporting. We are armed. Let's keep the ore moving.
รถแร่ผมพังด้วยดิ
We are armed. We've got the big gun. Looking for clearing.
เอ้ย รู้ว่าโดนยิง
Equal share for everyone. Let's take over the area. All systems operational. Airspeed to maximum.
เดี๋ยวผมเก็บฮอไปก่อน เขาอาจจะยังไม่เห็น แต่เขาน่าจะเห็นฮอผมไปแล้วแหละ มาละ ถามจริง เอา Grizzly Tank มาสู้กับ Rhino Tank เหรอ มันสู้ไม่ได้เนี่ยดู เนี่ยครับ มันสู้ไม่ได้ เฮ้ย อันนี้เป็น3 อันนี้เป็น2โอเคครับ ชิลละ เอ้ย วิ่งเข้ามาในอาณาเขตโดนนะจ๊ะ เขาน่าจะหมดก๊อกนะ ผมคืบเลยแล้วกัน โอเค น่าจะเคลียร์แล้วนะครับเกมนี้ โอ้ย รู้สึกกดมั่วไปหมดเลย ยิง ยิง ยิงปุ๊บปุ๊บ โอเคครับ น่าจะชนะแล้วนะเกมนี้ ถือว่าตัดสินใจได้ดีเพื่อน แต่เพื่อนแค่พลาดตรงที่เอา Gatling Tank มาบวกกับ Rhino Tank แบบซึ่งหน้าเฉยๆ และเพื่อนๆนะครับ ชอบคลิปอย่างนี้ และอยากให้ผมลงคลิปบ่อยๆ <laughs> ก็พูดได้เนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันนะครับ และในวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ